สวัสดีครับผมแท็กซี่ เอ อี ซี ครับ วันนี้ก็มาที่วัดชัยธารามหรือวัดฉลอง จังหวัดภูเก็ตนะครับผม ก็ เมื่อวานได้มาส่งผู้โดยสารที่ รับจากอยุธยามาส่งภูเก็ต วันนี้ก็เลย พาทัวร์ภูเก็ตนะครับ ก็เดี๋ยวผมพา ชมบรรยากาศ ของวัดฉลองนะครับผม เอ่อคนไม่มากนะครับ ไม่เหมือนครั้งก่อนที่เคยมานะครับ ตอนนี้คนจะเยอะมากนะครับ ช่วงนี้สอบถามจาก ทางโรงแรม เขาก็บอกว่าคนจะซบเซานิดหนึ่งนะครับ ก็จะเอ่อมันจะมีกุฏิมีอะไรตรงโน้นอีก พอสมควรนะครับผม
วางเรียงกันสี่
ก็ช่วงนี้เป็นมาตรการ ป้องกัน การแพร่ระบาดของโควิดนะครับ ก็ คนก็จะบางตา ถึงชั้นสองแล้วนะครับ ส่วนใหญ่คนที่เขามาที่ภูเก็ตนะครับ จะแวะมานมัสการนะครับ มาไหว้พระ มาทำบุญที่วัดฉลองนะครับ นี่ก็จะเป็น บรรยากาศ บริเวณ จะมีคน พามาชม ด้านบนนะครับ เมื่อเช้ามีฝนตกนะครับมันก็เลย อากาศเย็นสบายนะครับ ก็จะพาชม โดยรอบนะครับ มีเวลาจอดรถนะครับ ก็ด้านบนสุดเห็นไหมฮะ จะมีพระพุทธรูปนะครับ องค์สีขาวนะครับ ตั้งตระหง่านอยู่ข้างบนครับ นี่จะเป็น พระบรมสารีริกธาตุนะครับวัดฉลองนะครับผม ลมจะเย็นมากนะ ลมพัด มีคนโยนเหรียญเข้าไปด้วยนะ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะลงไปข้างล่างนะครับ จะไปเป็นตรงกุฏิตรงโน้นนะครับผม นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับผมเดี๋ยว ยังไงผมไหว้พระธาตุเสร็จเดี๋ยว จะมีคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ